สำหรับจำนวนประชากรทั้งโลกนะคะ ถ้าถ้าเราลองลองลองศึกษาลอง search ดูเนี่ย มันจะมีหลายเว็บไซต์มากที่ บอกจำนวนประชากรของโลก โดยที่ ส่วนตัวเดี๋ยวจะเอาเว็บไซต์ Worldometers ค่ะ ก็คือตอนนี้มีประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านคนทั่วโลกค่ะ สำหรับ สิบ ประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกนะคะ หาข้อมูล ล่าสุดก็คือเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศที่มีจำนวนประชากรมากที่สุดในโลกนะคะ อันดับหนึ่งได้แก่ประเทศจีนค่ะ อันดับที่สองก็คือประเทศอินเดีย อันดับที่สามคือสหรัฐอเมริกา และเป็นที่น่าสังเกตค่ะ ประเทศไทยอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของโลกค่ะ ค่ะ แน่นอนค่ะ การเพิ่มขึ้น หรือแม้กระทั่งการลดลงในบางช่วงของบางช่วงอายุของประชากร จะต้องส่งผลกระทบในหลาย ๆ มิติแน่นอนค่ะ อย่างเช่น อันดับแรกเลย ถ้าเราลองนึกภาพว่าประชากรมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว สิ่งแรกที่เราต้องคิดถึงคือปัญหาที่เกิดจากปัจจัยสี่ถูกไหมคะ เนื่องจากประชากรจะต้อง มีการใช้ปัจจัยสี่ในการดำรงชีพ เพราะฉะนั้นปัญหาที่คิดว่าสำคัญที่สุดน่าจะเป็นปัญหาเรื่อง อาหาร ซึ่งการเพิ่มขึ้นของประชากรอย่างรวดเร็ว จะทำให้ โลกหรือทรัพยากรต่างๆจะต้องถูกใช้เพื่อใช้ในการดำรงชีพของประชากร ซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็จะเป็นลูกโซ่ต่อไปเรื่อยๆ เป็นทอดๆค่ะ หลังจากที่เราจะต้องเตรียมทรัพยากรเพื่อดำรงชีพในด้านปัจจัยสี่แล้ว เราจะต้องมีการไป แน่นอนค่ะ เราจะต้องมีการไปแทรกแซงหรือว่า มีการไปรุกล้ำสิ่งแวดล้อมต่างๆ จะทำให้ทรัพยากรทางด้านสิ่งแวดล้อม ถูกรบกวนไปด้วย ก็จะทำให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมตามมา และในปัจจุบันนี้ค่ะ เรามีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างก้าวไกลทำให้เรามีสิ่งอำนวยความสะดวก และสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้อาจจะผลิต ก๊าซหรือผลิตสิ่งต่างๆที่แปลกปลอมจากธรรมชาติเดิมที่มีอยู่ทำให้รบกวน ระบบต่างๆในธรรมชาติ อาจจะเกิดเป็นปัญหาภัยธรรมชาติตามมาได้อีกค่ะ เนื่องจาก การอธิบายการเปลี่ยนแปลงของประชากร เราอาจจะนึกถึงตัวแปรที่สำคัญจริงๆสองตัว คือการเกิดและการตาย ต้องไหมคะ การเกิดนั่นหมายความว่าทำให้จำนวนประชากรเราเพิ่มขึ้น ส่วนการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้จำนวนประชากรลดลงก็คือการตาย แต่นอกเหนือจากนี้ถ้าเราพิจารณาเป็นพื้นที่เฉพาะเราอาจจะสนใจเรื่องการย้ายถิ่นด้วยค่ะ การย้ายถิ่นเข้าหรือย้ายถิ่นออกก็จะทำให้จำนวนประชากรในท้องถิ่นนั้นๆเพิ่มขึ้นหรือลดลงด้วย อันนี้คือสมการที่ง่ายที่สุดที่สามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงของประชากรได้ค่ะ แล้วนอกเหนือจากสมการที่เราจะมองภาพกว้างของการเปลี่ยนแปลงของประชากรแล้ว เราสามารถพิจารณาในแต่ละช่วงอายุของประชากรได้ค่ะ เมื่อเราพิจารณาแต่ละช่วงอายุของประชากรแล้วนะคะ เราจะโฟกัสไปที่กราฟพีระมิด ก็คือเป็นกราฟที่แสดงจำนวนประชากรในแต่ละช่วงอายุ โดยในปัจจุบันจะเห็นว่าอัตราการเกิดลดลงทำให้ความสูงของกราฟในช่วงอายุที่น้อยๆเนี่ยสั้น แต่อาจจะมีคำถามว่าทำไมการเกิดลดลงแล้วจำนวนประชากรยังเพิ่มสูงขึ้นอีก เป็นเพราะว่าอัตราการตายก็ลดลงเช่นกันค่ะ เนื่องจากเทคโนโลยีในปัจจุบัน เทคโนโลยีในด้านการแพทย์ หรือการสาธารณสุขใดๆ ได้มีการพัฒนาไปอย่างก้าวหน้า ทำให้อายุขัยเฉลี่ยของคนบนโลกเพิ่มมากขึ้น นั่นส่งผลให้บนโลกใบนี้มีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น และจำนวนประชากรก็ยังคงเพิ่มขึ้นค่ะ และด้วยความที่จำนวนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันนี้ค่ะ จะทำให้หลาย ๆ ประเทศหรือในหลาย ๆ เมืองกำลังจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุในอนาคตอันใกล้นี้ ด้วยความที่จำนวนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันนี้ทำให้หลาย ๆ ประเทศหรือหลาย ๆ เมืองที่มีจำนวนผู้สูงอายุเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนประชากรทั้งหมดจะถูกนับว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุ ดังนั้นในปัจจุบันหลายประเทศกำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในอนาคตอันใกล้นี้ รวมไปถึงในประเทศไทยเช่นกันค่ะ ตัวคณิตศาสตร์จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ช่วยในการวางแผน การจัดการหรือรับมือเมื่อประชากรเพิ่มขึ้น จากสมการที่พูดถึงก่อนหน้านี้ค่ะ จะเป็นสมการอย่างง่าย โดยที่เราจะศึกษาในภาพรวมว่าประชากรมีการเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ แต่สำหรับในการใช้คณิตศาสตร์เป็นเครื่องมือช่วยในการจัดการหรือวางแผน ในด้านสังคม ด้านเกษตรกรรม ด้านเศรษฐกิจ หรือด้านอื่นๆนะคะ ในมิติอื่นๆ เราจะใช้สมการที่ค่อนข้างซับซ้อนขึ้น โดยที่เราจะมีตัวเลขตัวหนึ่งเป็นตัวที่จะเอามาไว้ใช้บอกลักษณะการเพิ่มขึ้นของประชากร โดยทั่วไปเนี่ยค่ะเราจะมีการเพิ่มขึ้นที่เราสนใจกันอยู่ สอง แบบ โดยที่แบบแรกจะเป็นแบบ exponential หรือแบบเลขชี้กำลัง โดยที่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะจะเพิ่มขึ้นแบบพุ่งเป็นเส้นโค้ง ส่วนอีกแบบหนึ่งที่ ส่วนใหญ่เราคิดว่าจะอธิบายลักษณะการเปลี่ยนแปลงของประชากรได้ดีก็คือแบบโลจิสติกค่ะ โดยแบบนี้จะมีการเพิ่มขึ้นแบบรวดเร็วในช่วงระยะเวลาหนึ่ง และจะลด อัตราการเพิ่มในช่วงระยะท้ายๆ เพราะว่าถ้าเรายิ่งได้สมการที่สามารถระบุถึงการเปลี่ยนแปลงที่ใกล้เคียง ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จะทำให้การบริหารจัดการทรัพยากรต่างๆ ที่จะต้องใช้ในการดำรงชีวิตของประชากร ก็จะถูกบริหารจัดการได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ ค่ะ แล้วนอกเหนือไปจาก สมการทางคณิตศาสตร์ที่กล่าวถึงในตอนต้นนะคะ ในงานวิจัยที่ส่วนตัวกำลังศึกษาอยู่ตอนนี้ก็คือ ใช้สมการต่างๆเหล่านี้เพื่อศึกษา อัตราของผู้สูงอายุต่อจำนวนประชากรเป็นรายจังหวัดในประเทศไทย โดยที่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะทราบคร่าวๆว่าจังหวัดใดในประเทศไทยที่จะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุ ในอนาคตอันใกล้นี้ เพื่อให้จังหวัดนั้นๆได้มีการเตรียมการเพื่อรับมือกับสังคมผู้สูงอายุที่จะเกิดขึ้นในทางด้านเศรษฐกิจสังคม หรือว่าทางด้านสวัสดิการต่างๆทางสุขภาพค่ะ